กว่าจะนิ่งก็ซิ่งมาก่อนได้เวลา ดิ้น เขียนได้
ท่อนอื่นก็ได้
ยากชิบหาย
มีหลายท่อนนะท่อนอื่นก็ได้นะ
เอ้ยเอาแบบเหมือนกับ X X ไหมป่ะ
เอาให้เราให้ได้ก่อน เอาให้เราให้ ไทยอะไรแน่นอน อะไรแน่นอนไหนเธอแน่นอนคิดจริงอ่ะ
ขวาซ้ายขวาเธอโยกในฟอร์ซ้ายขวา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แบบมาแบบอีก mood หนึ่งนะไม่ค่อยเกิดขึ้นในตู้ซ่อนหมีนะ
ครับผม
วันนี้เรามาแบบกับคนเท่ โอเคนะคะขอต้อนรับนะคะ GUNNER กับ YOUNGGU ค่ะ ให้แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อ YOUNGGU ครับ
ครับ GUNNER ครับ
เราก็น้อยๆ
สั้นๆ
ตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้าง
ผลงานเพิ่งปล่อยชิมิครับ
ชิมิ
มี GUNNER มาแจมครับ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้น
เนื้อหาเป็นไงเพลงนี้
เนื้อหาเหมือนแบบว่าจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าถ่อมตนแบบว่ามีพันเดียวเธอไม่เอาฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่มาทำไมถึงแบบใช้คำว่าแบบชิมิ
ก็เป็นคำติดหูอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เหมือนอยู่ใน โรงแรมอัดเพลงกันในห้องนะครับแล้วก็ลองมั่วๆดูครับลองหาอะไรที่มัน catchy ครับ
ฟรีสไตล์
ใช่
ฟรีสไตล์
แล้วมันก็ได้เป็นไอเดียนี้ขึ้นมาได้เป็นเพลงนี้ขึ้นมา สักหน่อยได้ไหมล่ะท่อนที่เขาไวรัลอ่ะ
เธอโยกอยู่ในฟอร์อู้ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์เอ้ยซ้ายขวาซ้ายพี่อยากโดนเสร็จหย่อเอ้ยหันหลังมา หล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวกับผมหรอก
ไปฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนบ้างคะ
ใน YouTube ครับแล้วก็ Spotify อะไรอย่างเงี้ยครับชื่อ search เลยชิมิ YOUNGGU GUNNER เลยครับ
ทุก streaming platform เลย
ใช่ครับ
นะคะแล้วสามารถติดตามแบบช่องทางอื่นๆของแต่ละคนได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ใน IG Pretty Boy www prettyboy.com ครับไอ้ TikTok ครับ YOUNGGU BBG ครับ
โอเคของ GUNNER ค่ะ
GUNNER Network ทุกช่องทางครับ
ฝากผลงานด้วยตอนนี้ก็คือเพลงนี้กำลังแบบว่าไวรัลเลยนะคะคือไปเต้นท่อนนี้กันได้เลยนะคะแน่นอนว่าวันนี้เรามีแบบสายแบบแรปเปอร์มา ปกติ challenge ของเราวันนี้จะเป็น challenge ท้าร้องท่อนฮุกแต่ว่าคราวนี้เราเห็นว่าแบบเราได้ทั้ง YOUNGGU ทั้ง GUNNER มาท่อนฮุกมันธรรมดาไปเราจะท้าร้องท่อนแรปกันดีกว่า ซึ่งมันก็จะเป็นเพลงที่เราได้ยินนั่นแหละเพลงบางทีเป็นเพลงป๊อปแต่ก็จะมีท่อนแรปอยู่ในเพลงบางอันก็จะเป็นเพลงฮิปฮอปอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากติกาเป็นยังไงนะคะโอเค
กติกาท้าร้องท่อนแรปผู้เข้าแข่งขันจะได้ฟังเพลงในแต่ละข้อซึ่งอาจจะเป็นท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลงก็ได้เมื่อฟังแล้วรู้ว่าท่อนแรปของเพลงนั้นร้องว่าอะไรให้วิ่งมาคว้าไมค์และร้องท่อนแรปออกมาให้ถูกต้องหากร้องผิดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมีสิทธิ์แย่งไมค์ทันทีใครที่ร้องได้ถูกต้องจะได้คะแนนหรือถ้าข้อนั้นไม่มีใครร้องถูกเลยก็จะไม่มีใครได้คะแนน
หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหากมีรถไฟบนฟ้า
โอ้ชิบหาย
หุย
ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยะ
ดีเจหน่อยป่ะ
ดีเจรันใช่
อ๋อ
มา
ของบิ๊ก มันร้องไงวะ
แค่มองตา ไป
อ๋อ
หนู แค่มองตา walk walk away
ผิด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 
มากมากอ่ะพี่พีทเอาไปเลย
ได้เลยค่ะพี่
แค่มองตาเธอเธอเธอเลย
แค่มองตาฉันก็ว่าจะ walk away ก็มอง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 ว่าเลย
แค่มองตาถูกแล้ว แค่มองตาถูกแล้ว
ฉันก็พีซ walk away
ไม่ต้องก้อไม่ต้องก้อ ไม่ต้อง
มองมันฉัน please don't walk away จะพาเธอไปเที่ยวที่ Milky Way จะพาไป Milky Way ที่ท้องทะเล
จบแล้ว
ระยิบระยับมันก็ท้องทะเล เอามันก็ไว้จะมองกันกับของทะเลเอาว่าจะว่าจะว่าจะ walk away
ลองฟรีสไตล์ให้มันจบดิ
วอนจะมันเธอจะเว ช่วยพาไปกินเว พาไปนั่งมองท้องทะเลและกิน ตังเม
ไปเลย
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way
แต่นี่ยากจริง แต่มันช่วงนี้คือไวรัลไวรัลมากเลยเพลงนี้
GUNNER เขา respect ผมนะครับ
กินเวตังเมได้
ได้
นะโอเคเพลงนี้นะคะรถไฟบนฟ้าถือว่ายากเกินไปนะไม่มีใครทำได้ค่ะ
ยากจริง
Pretty lady, how can I get with you? You are
โอ้โห ขอผมจับขอผมทัชเงี้ยเหรอ
มาเลยมาเลยถ้าได้มาเลย
ขอผมจับอย่ามาทะลึ่งเบเบ้
ขอผมจับแล้วอะไรต่อ
ผมจับได้สักพักอย่ามาทะลึ่งเบเบ้ขอมากูร้องเป็นไหมเนี่ย
ขอร้องหนูขอร้อง ขอผมจับขอผมทัดอย่ามาทะลึ่งเบเบขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอย่ามาทะลึ่งเบเบถูกไหมคะ
ยัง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 
คุณแป๊บนึง
ได้ไหมคะ
ผมร้องได้
ได้ไหมจ๊ะอย่าทำทะลึ่งเบเบ้
ต่อต่อต่อ
ใจเดียวไม่พอ
ไม่ใช่ใจ
อะไรอ่ะ คนเดียวไม่พอ
ลองไหมไปลองป่ะไปลองไปลอง
หนูน่าใจเย็นๆนะไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอก
ว่าเดี๋ยวก่อน
เธอมาสะบัดสักพักกระดาษตันมีเรื่องอย่างแน่นอน
ไม่ใช่มีเรื่อง
มีลุ้นอย่างแน่นอน
กูจะมีเรื่องอย่างเดียวเลย
ขอผมจับขอผมทัดจะมาเรื่องเบเบ ขอนอนบนตักได้สักพักจะ ไม่ได้ได้
ยากชิบหายเลย
บอกว่า
อ๋อ
ขอผมจับ
ขอผมจับขอผมทัชอย่าทำทะลึ่ง baby นอนบนตักพี่สักพักอย่าทำทะลึ่ง baby ขอสัมผัสได้ไหมเจ๊อย่าทำทะลึ่ง baby คนเดียวไม่พอต้องคนละครึ่ง baby อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนมาขยับสักพักตะดะตัดตัดมีลุ้นอย่างแน่นอนเผลอแป๊บเดียวจะกันบุบปับแป๊บเดียวก็ยังมาโอ้ยเหี้ยจะกันบุบปับแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบหนูอ่ะชื่อพี่น่ะโด่งดังเพื่อนๆจะบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้
จับขอผมทัช เอามันตักพี่สักพัก
ยากนะ
ยากมาก
ยากมาก
เป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนเคยได้ยินแน่นอน
ใช่ครับ
เป็นเพลงที่แบบเราก็ร้องตามได้
ใช่ฮะ
แต่ว่าทำไมมันยากวะ
ยาก detail คำเขารัวมากเลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่เพลงนี้ทุกคนได้ออกมาทุกคนได้ออกมาคนละช่วยคนละท่อน
พยายาม
สองท่อน
เป็นคะแนนทีม
แต่เอาจริงเหมือนคะแนนกลุ่มเข้าใจแล้วเนาะเดี๋ยวมันเป็นคะแนนเดี่ยวที่อยู่ดีๆมันก็จะกลายเป็น
ใช่มันก็จะช่วยๆกันนั่นแหละครับ
นะคะและเพลงนี้นะคะทะลึ่งนะคะที่ไม่ได้คะแนนไปค่ะ
นี่คือให้ร้องท่านแล้วเหรอครับ
ท่อนไหนก็ได้ที่เป็นท่อนฮุกก็ได้ท่อนแบบ
เอาละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมามามา
โย่นี่คือเสียงเด็กวัดแข็งแรง จนเหล็กงัดพูดเบาๆกลายเป็นเจ็ดวัด ตั้งใจฟัง กว่าจะนิ่งก็ซิ่งมาก่อนได้เวลา ดิ้น เขียนได้เลย
ท่อนอื่นก็ได้
ยากชิบหาย
มีหลายท่อนนะท่อนอื่นก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยยากอ่ะ
อีกี้ก่อนปะอีกี้ปะ
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ใบผู้แฟนสเกิร์ต
นั่นแหละกูได้แค่นั้น
อีกี้ชอบไปเลย
อีกี้ชอบไปสเปิร์ต
ไม่ใช่สเปิร์ต
ชอบไปสเกิร์ตเฉย
ชอบไปสเกิร์ตเหรอ่ะ
อีกี้ชอบไปสเกิร์ตไปกับคู่ปล่อยสงสัยไม่ work
เฮ้ยได้เอาแต่อีกี้
เฮ้ยโหพี่ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลย
ไม่ใช่ไงนะ อีกี้มันเป็นสกอยไปกับคู่บ่อยคู่พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผัวบ่อยสงสัยไม่ work
เฮ้ยได้แล้ว
ไอแมนมัน มอต้นคนดี
เปลี่ยน
แต่มีเปลี่ยนสตรีเปลี่ยนแต่มีสตรี
ใกล้แล้วใกล้แล้วสองคนมาช่วยกันป่ะสองคนมาช่วยกัน
ไปเป็นเติร์ก
เกือบแล้ว
ไปช่วยกันเถอะ
เกือบแล้วจะจบแล้ว
เติร์ก มองแอบมองเธออยู่ทุกที่แต่ผัวเธอมี
โซเฮอโซเฮอ
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ต
ได้ที่ถูกคะแนนช่วยกันช่วยกันคนละท่อนคนละท่อน
ได้แล้วอย่างงี้ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอเคนะคะและเพลงนี้นะคะ
แล้วเลย
ท่านทองซาวนะคะยังคู่กันได้คะแนนไปค่ะ
อ๋อจุยบอย
จุยบอยมีอย่างนี้เลยพี่
ที่ฟีด ETC ฟีดจุยบอยอะ แล้วมัน
แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ท่อน
ยังอันนี้มันร้องเลย
ท่อนฮุกเป็นพี่โจร้อง
อ๋อโอยโอยอะใช่ป่ะใช่ป่ะ
อะไรวะพี่
เฮ้ยเกิดอะไรเกิดไม่ทัน
กูคนเดียวเลยตอนนี้ โอ้ยโอ้ยสงครามหัวใจจะสู้กับใครเขาได้เลยโว้ย ฐานะพี่ปานกลาง ฐานะมันปานกลางไอ้เอาแบบเหมือนกับ X X ใหม่ป่ะ
ให้เราให้ได้ก่อน
โอ้ยโอ้ยสงครามหัวใจจะสู้ใครเขาได้เลยโว้ยฐานะมันปานกลางจนเกือบจะล่างเลยโอ้โห ยากชิบหาย ไม่มีรถยนต์โดยสารขาดปัจจัย ทั้งหมดที่มีคือมาตรฐานอย่างเดียวที่มีคือมาตรฐาน ในเรื่องความรักของชายไทยไม่มี option เป็นทุนนามสกุลก็แพ้ใครแข่งบุญวาสนาแข่งไป
เอาเนื้อเพลง
ถ้าแข่งข้างๆ
ไม่ใช่ข้างๆ
ถ้าแข่งกันรักเธอนะผมไม่แพ้ชายใด จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ยอดพี่
โอ้ยโอ้ยสงครามหัวใจจะสู้กับใครก็ได้แล้วโวยฐานะมันปานกลางจน
สงสารไม่เคยได้ยินเลย ใช่ไหม แต่ว่า
เสียงว่า
เคยได้ยิน
เคยได้ยินครับเคยได้ยินแต่ว่าจำท่อนแรปไม่ได้
ไม่ได้เออไม่ใช่ท่อนฮุกมันเป็นอีกท่อนหนึ่งแต่อันนี้คือท่อนแรปมันก็จะแบบจำไม่ได้แต่เพลงนั้น
ใช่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 
แล้วได้ท่อนไหน
ใช่ใช่
มีเวทมนต์นะ
ใช่
ไม่ได้
แต่แรปมันจะแบบมานิดเดียวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นของ ETC เนาะ featuring กับ
พี่โจ
โจอีบอยเพลงนี้นะคะนางฟ้านะคะฮิมได้คะแนนไป
เย้
คุณครับ คุณครับ
ฮะ
อุ้ยอุ้ยลูกทุ่ง มีเวลา อุ้ยหนูได้แค่
นาทีไหม
ไป ลำตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอเบอร์คิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกๆเช้าค่ำไม่รู้ต้องทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกันให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้เธอคนเดียวผู้นั้น
เกือบแล้วใกล้มาก
เดี๋ยวดูขอคิดหนึ่ง
ใกล้มากใกล้มากได้ปะ
แก๊ง
ไม่ได้เหรอ
กำลังแก๊ง
แก๊งกำลังแก๊ง
แก๊ง
แก๊งอะไรฮะ
เริ่มเมื่อกี้เอาใหม่
มึงเป็นคนเดียวเลยนะเนี่ยถ้ามึงไม่ได้ไม่มีใครได้นะ
<laughs>
หลับตาไป
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เธอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้ต้องทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอ
เฮ้ย
ยอด
ยอดยอด
ได้ยังคนนี้ได้ปะได้ไหมได้ไหมแม็กกี้เรามีคะแนนแล้วนะตอนนี้ทุกคนมีคะแนนแล้วนะคะ
เรามีคะแนนในเพลงแรป
เราของตัวเองแล้วเพลงนี้นะคะกรุณาฟังให้จบแม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ
เธอตลอดเวลา even when เธอตื่นมาหรือหลับตา but I'm good Even when เธอตื่นมาหรือหลับตา but I'm good
ก็เนี่ย
มา
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอเขาก่อน แน่นอนอะไรอย่าง
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลองได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเว้ย
ได้แบบไม่รู้บอกให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนบอกให้เธอไปเจอเธอไปเจอเขาก่อนเดี๋ยวนี้ไทยอะไรแน่นอน อะไรแน่นอนไหนเธอแน่นอนคิดจริงอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะร้องอะไรวะ
ตกลงมาร้องยังไงใครได้ไหมมาติดมาต่อเรือหน่อยแต่คือตอนนี้เมโลดี้ถูกหมดแล้วเมโลดี้ถูกหมดท่อนจำได้หมดเลย
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำเขาก่อน จะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อน เธอเป็นของเขาคงไม่รักแท้แน่นอน นอนเหงา สวดมนต์ขอพร
เฮ้ย
เธอเหงาเธอตอนที่เข้านอน โทรมาหา
ค่อยโทรมา
ค่อยโทรมา
แต่เพลงนี้คิดว่ารู้จักกันหมดแหละแต่เนื้อมันจะมีความแบบ
ร้องยากนิดนึง
แล้วคำมันคล้ายๆกันอะสลับท่อนไปเอาจริงคล้ายๆทะลึ่งอะ เหมือนคุ้นอยู่แต่ว่าท่อนไหนมาก่อนมาหลังอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี้ต้องให้เขานะ
ใช่
แต่ว่าเขาจะค่อยๆคำไปแต่สุดท้ายเขาเข้านอนได้โอเคนะคะและเพลงนี้นะคะเขาก่อนนะคะกันน่าได้คะแนนไปค่ะ
Hey one two three
ไป
ไม่ได้กูได้แค่นั้นแหละ
อะไรวะพี่
ผู้ชายเจ้าชู้
ไม่รู้จักเลย
Crash
วันนี้แสลมเหรอพี่
ไม่ใช่
วง Crash
แบงค์วง Clash ไม่รู้จัก Clash เหรอวง Clash แบงค์วง Clash
คนไหน
พี่แบงค์วง Clash อะ
เคยแบบ
ชอบอ่ะชอบ
เที่ยวแค่เราไทยเทอะ
อะไรค่ะ
เฮ้ยเพิ่งมาพี่เปิดกัน
โอ้หลงเลยหลงเลย
ใช่
รู้
เปลี่ยนเป็นหลงเลยไหม
ไอ้คนนี้ดังคนนี้ดัง
ใช่ได้
ใช่ใช่
นี่เพลงเขา
อันนี้ก่อนที่เขาจะมาทำกับไทเท
เขาดังมึง
เขาทำด็อกมาก่อน
ไม่รู้ไอ้
นี่ดังดังดังเลย
เฮ้ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เคเลอยากเข้ามาทักกันเดินไปเดินไปเดินเซ
เน้นขึ้นเน้นเข้า
บรรยากาศเดเบ้เบ้
เรียนกันไทเท
Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรก็อยากให้บอกให้เธอได้รู้ว่าฉันเข้าใจก็โอเค
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมันมีผิดไปนิดเดียวเมื่อกี้
Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเค ถ้าไม่เข้าใจคงเดินไฟพะวงมึงงงโลเลยถ้าโดนต่อของเขาอารมณ์ว่า DARK ก็อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกครั้งที่ผมทำมันเป็นเวรกรรมทุก หลุดเลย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  เป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นต้องเป็นเผลอกัน ถ้าไม่ตะขัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเป็นแต่ผมไม่เคยจะบอก
One two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชู้
รู้จักยัง
เก่งมากพี่ ยอดเลยพี่
เรารู้จักพี่เขายัง
ผมรู้จักเขาในโฆษณามอไซค์อะพี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ก่อนก็ต้องแบบรอยสักเขาแล้วก็ขี่มอไซค์แต่เพลงนี้ต้องบอกเป็นยุคนี้เขาเลยอะยุคนี้เขาเลยแต่จริงๆเราก็ร่วมสมัยอยู่
เออ
ใช่และเพลงนี้นะคะโรคประจำตัวนะคะฮิมได้คะแนนไปค่ะ
ไม่ได้ง่าย
เฮ้ยเอาเลย
เอาเลยค่ะ
ผมยังไม่ถึง
เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้แหละ
ปั๊ม ปั๊ม
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลยทุกอย่างที่อยากคิดอยู่อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลยอย่าทำทุรนทุรายคือสุดท้าย
เฮ้ยได้
เอาผิด
เอาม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 า
อย่าปล่อยฉันหลงเลยทุกอย่างที่ยังคิดอยู่อย่าปล่อยฉันหลงเลย
หรือถ้าตาย
จนถ้าตายจนนาทีสุดท้ายปล่อยตนทุรนทุราย
ใจมันทุรนทุราย
ใจมันทุรนทุรายอยากจะกอดจะจูบแคบตาย ปันปันเดมา ปันปัน
ลูกปาก
มันใกล้มากแล้วมันใกล้มาก
วันจันทร์ถึงวันจันทร์ baby girl trip in
ได้ได้ท่อนนี้ได้ท่อนนี้ได้ท่อนนี้ได้มาเอาท่อนนี้
ท่อนแรป
ท่อนแรปได้
มันทานท่อนแรป
ได้อยู่นิดหน่อย
แรปได้เอาเลย
เอาช่วยกันได้นะ
ชื่อเวนอกจากเราแล้วไม่มีอะไรที่จะทำให้เธอเซเป็นจิกอดมี baby ผมร้องเพลงลงคีย์เป็นจิกอดมี crazy crazy เธอบ้าใจอยู่คุณแต่ไม่รู้ทำไมผม
ไม่เลิกซ่า
ไม่เลิกซ่า ไม่รู้
ยาก
ยากจริง
คือคุณมากเป็นเพลงที่ทุกคนฟังกันหลายรอบมาก
ร้องไม่ได้ร้องได้แค่นั้นอ่ะรู้เป็นไลท์สมละไซรู้แค่นั้นปล่อยฉันหลงเลยทุกอย่างที่ยังคิดอยู่ ปล่อยหลงเลยอยากจะกอดและกลืนน้ำตายจนนาทีสุดท้ายปล่อยทุรนทุราย อยากจะกอดจะจูบแทบตายเพราะฉันเพื่อฝันละเมอ หัวใจฉันมีเธอ โว้โว้โว้
ตีแบบตีแบบ
โอ้หัวใจฉันเพ้อโอ้เธอ
เอา
ของเพลงด่าแล้ว
ให้ฉันหลงและทุกๆอย่างที่อยากคิด
ได้อ่ะถือว่าได้เพลงนี้มันทุกคนเคยได้ยินแหละเราโต
เคยยากไปยากไปยากแต่จริงๆจำท่อนพี่เดย์ได้
ใช่ประมาณ
กลไกสุรไซ
เข้าใจไหมเธอเหมือนผึ้ง
แสนหวานอะไรเนี่ยเหมือนจะเจนและแสนสถาน ใช่ใช่ใช่
อะไรสักอย่าง
เพลงนี้นะคะเพลงนี้หลงเลยนะคะ Titanium Feat กับแบงค์วง Cash นะคะและเพลงนี้นะคะกันเนอร์ได้คะแนนไปค่ะ
เธอโยอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยอยู่ในฟอร์ซ้ายขวา
เฮ้ยไม่น่าเชื่ออันนี้ต้องบอกก่อนต้องบอกพีทกับกันเนอร์ก่อนว่าปกติแล้วอ่ะคิมกับแม็กกี้อ่ะบาง EP เขาไม่ได้คะแนนเลยนะ
ใช่
ไม่ได้คือไม่ได้เลยคือศูนย์เลย
ปกติมันเน้นเป็นยืนเป็นมาสคอต
เน้นใส่ entertain มาเป็นสายซับมาช่วยแบบว่าแบบแกะใบ้คำอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าวันนี้แต่ละคนได้คะแนนกันกลับไป ถามความรู้สึกพีทกับกันเนอร์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกมากครับ
โอเคให้สองคนฝากผลงานอีกทีดีกว่า
ครับก็ฝากติดตามชิมิด้วยนะครับเพิ่งปล่อยไปได้เดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใน YouTube ครับ
ใช่มีเพลงใหม่ด้วยเยลลี่อะไรสักอย่าง
เอ้ย
เฮ้ยฝากเลย
ฝากเลย
เร็ว
ไหนๆฝากแล้ว
น้องทำให้
กำลังไวรัลเลยนะ ตอนนี้คนดูล้านหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ย
พูดจะหาว่าคุยเนี่ย
แป๊บหนึ่งอ่ะพี่พีชโชว์
คือพอดี เยลลี่ยึดอะไรเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อะไรสักอย่างคือน้องขายเยลลี่กับคุณน้าเขาแล้วครับที่เขาทำเพลงเยลลี่ครับแต่ผมไปรีมิกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใน TikTok เพิ่งปล่อยเขา
นี่ผมเปิดให้ฟังผมเปิดให้ฟัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
ยึดเมืองสุรินทร์อร่อยอร่อยนุ่มลิ้น เธอบอกเธอบอกอยากกิน เธอบอกเธอบอกอยากชิม เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อร่อยอร่อยนุ่มลิ้น เธอบอกเธอบอก
นี่ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
คือนะมีเพลงที่ปล่อยแล้วแล้วมีเพลงที่แบบเพิ่งปล่อยตามมา ก็คือเราฝากได้2ซิงเกิลเลย เก๋มากเลยอ่ะเก๋มากเลยเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์เพลงอันนี้อีกฝากไว้ด้วยนอกจากชิมิใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแต่ชิมินี่คือเราหาฟังได้ตามแบบทุก streaming platform เลย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของทั้งคู่ด้วยอย่างที่บอกเนาะ
ครับ Gunner Network ครับทุกช่องทาง
ครับผมก็YOUNGGU ใน YouTube ครับ
ฝากผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีผลงานคราวหน้าเชิญตู้ซ่อนหมีอีกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าใครชอบ challenge แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตู้ซ่อนหมีแล้วก็ฝาก GUNNER และ YOUNGGU ด้วยค่ะ
เย้ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ชิมินอกจากเยลลี่แล้วยังมีผลงานอีกหลายเพลงแน่นอน GUNNER มี
มีจ้าบของแท้รีมิกมีเพลงแจ้วมี เพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานชื่อ Playboy ครับเป็น Joy Boy Remix
ช่วยบอยมิกร้องไงร้องไงนะ
โชว์
ผมชอบเที่ยวมันผิดหรือไงอ่ะผมหลงในเสียงดนตรีเมื่อไหร่อ่ะจังหวะดีๆวันไหนผมตีวันนั้นมีเค้ก
โอ้ย
เคไว้ก่อนแล้วค่อยมาจ่าย
เออ
เครดิต
อย่าลีอยู่เมืองสุรินทร์ไปได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวมือนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินอย่าลีอยู่เมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวมือนุ่มลิ้นยังไม่ต้องการหนูอยากกินอย่าลีอยู่เมืองสุรินทร์ไปได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวมือนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินอย่าลีอยู่เมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คง